ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ ได้เดินทางไปเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนครั้งที่ สิบ และการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนจีนอย่างไม่เป็นทางการ ณ กรุงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว การประชุมมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างกระทรวงกลาโหมประเทศสมาชิกอาเซียน และพัฒนาความสัมพันธ์กับกระทรวงกลาโหมสาธารณรัฐประชาชนจีน ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย รัฐมนตรีกลาโหมประเทศสมาชิกอาเซียน รัฐมนตรีกลาโหมสาธารณรัฐประชาชนจีน เลขาธิการอาเซียน โดยมีพลโทจันทร์สมรจันยาลาศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นประธานการประชุม ในระหว่างการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน ที่ประชุมเห็นว่าการประชุมดังกล่าวเป็นกลไกหลักในการสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงในประชาคมอาเซียน เพื่อเผชิญความท้าทายด้านความมั่นคงที่สำคัญในภูมิภาคได้แก่ การแพร่ขยายของแนวคิดนิยมความรุนแรง การก่อการร้าย ความมั่นคงทางทะเล และภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งมีความสลับซับซ้อน ข้ามชาติ และส่งผลกระทบในวงกว้าง รวมทั้งชื่นชมความสำเร็จในการจัดตั้งศูนย์แพทย์ทหารอาเซียน ให้ความเห็นชอบเอกสารขอบเขตการปฏิบัติงานของศูนย์แพทย์ และสนับสนุนการฝึกร่วมด้านการแพทย์ทหาร และด้านการให้ความช่วยเหลือ ด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติ ที่จะจัดขึ้นในประเทศไทยในเดือนกันยายนปีนี้ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียน ได้ร่วมกันลงนามปฏิญญาร่วมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน ในการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคง เพื่อพลวัตประชาคมอาเซียนด้วย ในการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนจีนอย่างไม่เป็นทางการ ที่ประชุมเห็นว่าความสัมพันธ์อาเซียนจีนในลักษณะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ควรได้รับการพัฒนาให้มีความก้าวหน้า และให้การสนับสนุนไทย และสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการเป็นประธานร่วมคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญ ด้านการต่อต้านการก่อการร้าย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนกรณีทะเลจีนใต้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องควรร่วมมือกันแก้ไขปัญหาด้วยความยับยั้งชั่งใจ ไม่ใช้กำลัง และอยู่บนพื้นฐานกฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งนี้สาธารณรัฐประชาชนจีนได้แสดงท่าทีไม่รับและไม่ปฏิบัติตามผลการวินิจฉัยของอนุญาโตตุลาการ ซึ่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ได้นำข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการพิจารณาดังกล่าว รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เสนอแนวคิดต่อที่ประชุมว่าการขับเคลื่อนประชาคมอาเซียนให้มีความมั่นคงและยั่งยืนนั้น ประเทศสมาชิกควรก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันทั้งหมด ให้ความสำคัญกับประเทศนอกภูมิภาค มีอาเซียนและประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน ความไว้เนื้อเชื่อใจกัน สร้างความเชื่อมโยงภายในและระหว่างภูมิภาค และคำนึงถึงผลประโยชน์ร่วมกัน นอกจากนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้หารือทวิภาคีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย ภายหลังการประชุม รัฐมนตรีกลาโหมประเทศสมาชิกอาเซียนได้เข้าเยี่ยมคำนับนายทองลุนศรีสุลิศนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวณ ทำเนียบนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว การเข้าร่วมประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนครั้งที่ สิบ และการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนจีนอย่างไม่เป็นทางการในครั้งนี้ เป็นการแสดงบทบาทที่แข็งขันอย่างต่อเนื่องของกระทรวงกลาโหม โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ใช้โอกาสนี้เสนอแนวคิดการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนกับสาธารณรัฐประชาชนจีนและแจ้งนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับการขับเคลื่อนประชาคมอาเซียนและการพัฒนาประเทศโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางและความมั่นคงอย่างยั่งยืนของประเทศสมาชิกอาเซียนตลอดไป